ฝ้ายมัดหมี่ตะกอราชวัตรผืนนี้โทนสีเขียวสวยมากๆ ถ้าท่านใดได้จับผ้านะคะ ผ้านุ่มมาก ผ้านุ่มพลิ้วมากๆเลยค่ะ ลดราคาพิเศษนะคะ ผืนนี้ไม่ได้ต่อหัวแล้วลดราคาพิเศษให้เลยนะคะ แล้วผืนนี้เป็นผ้าขนาด 3 เมตรนะคะ สามารถนำไปตัดเดรสแบบหรูได้เลย หรือว่าสำหรับท่านที่มีรอบวงรอบเอวใหญ่นิดนึงนะคะ ผืนนี้ใช้ได้เลยนะคะ ขนาด 3 เมตรค่ะ ราคาพิเศษเช่นกัน ผืนนี้ 1,100 นะจ๊ะ 3 เมตร ขิดยกดอกสไลด์สีนะคะ อันนี้ไปค้นเจอมาค่ะ ท่านที่ชื่นชอบโทนสีน้ำเงินนะคะ ขิดเป็นขิดยกดอกสไลด์สี แล้วก็ซ้อนด้วยมัดหมี่นะคะ ลดราคาให้วันนี้ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ไปเลยค่ะ ผืนนี้ 900 1,100 และ 1,000 บาทนะคะ สนใจแอด ID LINE มาเลยจ้า ผืนสีเขียวสวยมาก เก๋มาก ผืนนี้ก็โอเค 3 เมตร ท่านใดได้ไปก็ สวยและคุ้มมาก นะคะ 1,100 บาท 3 เมตรค่ะ ผืนนี้ 1,000 บาท สวยมาก